คือเราก็ฉายภาพไปที่ที่หนี้ครัวเรือนนะหนี้ครัวเรือนที่มีประมาณ
ค่ะ
สิบห้า ล้านล้านบาท คิดเป็นประมาณร้อยละเก้าสิบของ จี ดีพี
จี ดีพี
แต่ก่อนจะไปคุยตรงนั้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่า
ค่ะ
เวลามันเกิดวิกฤตเนี่ยมันจะไม่ใช่เฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจ มันจะไม่ใช่เฉพาะวิกฤตการเมืองมันโยงกัน
ค่ะ
แล้วบางทีมันข้ามไปถึงวิกฤตสังคมมีเรื่องอื่นๆด้วย
อืม
สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้นให้ตรงกันก่อนนะว่าเราต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นวิกฤตหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างที่ผมให้นิยามไว้ว่าวิกฤตเนี่ยมันเป็นการบีบคั้นที่รุนแรงกว่าปกติ
ค่ะ
นะแล้วถ้าเกิดขยายความก็คือว่าปัญหามีเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาที่จะแก้
มันมีจำกัด
แล้วก็ ทุนหรือทุนรองรังที่จะรับมือเนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัดหรือไม่เพียงพอในช่วงที่เกิดวิกฤตนะถ้าเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะมาดูกันต่อว่าอันอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่าเฮ้ยอันนี้มันวิกฤตไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจถ้ามันเป็นวิกฤตมันมีตัวชี้บอกอยู่แล้วนะเอ่อเราก็อาจจะเห็นตัวอย่างบางประเทศในขณะนี้ถ้าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องหนี้
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินไม่เพียงพอ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรณีของ
ศรีลังกา
เอ่อศรีลังกาแล้วล่าสุดเนี่ย
เลบานอนเหรอคะ
เป็นกรณีของเลบานอนอันนี้จะมีปัญหาเรื่องว่าทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศไม่เพียงพอไม่สามารถจะซื้อของที่ตัวเองไม่มีเข้ามาได้เช่นยารักษาโรคเช่นพลังงงพลังงานมันก็ก่อให้เกิดผลกระทบ
ค่ะ
แล้วมันก็กระทบไม่ใช่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจละมันก็ต้องไปเรื่องการเมืองก็คือไม่พอใจกับการบริหารจัดการของคนที่มีอำนาจนะมันจะพ่วงกันนะ
อืม ค่ะ
แล้วในเวลาเดียวกันวิกฤตการเมืองซึ่งมันสะท้อนความขัดแย้งของคนในสังคมเนี่ยมันขยายลุกลามไปเป็นในรูปของการชุมนุมประท้วงมันขยายความลุกลามไปเป็นรูปของการก่อจลาจลมันขยายความไปถึงเรื่องการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธกันอะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้มันก็จะมากระหน่ำซ้ำเติมทำให้ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันไม่มีคนจัดการใช่ไหมมันก็จะย่ำแย่ประเทศไหนที่เกิดสงครามกลางเมืองอ่ะหรือประเทศไหนที่โดนเขามาลุกรานอย่างกรณีของยูเครนหรือแม้แต่คนที่ลุกรานเองกรณีของรัสเซียอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเรื่องมันไม่ใช่วิกฤตการเมืองนะมันเป็นวิกฤตความขัดแย้งของคู่กรณีระหว่างประเทศของสองชาติเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดผลทางเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม รัสเซีย ค่ะ
แล้วมันไม่ไม่ใช่ว่าก่อให้เกิดผลทางเศรษฐกิจเฉพาะยูเครนกับรัสเซียมันยังลามระบาดไปต่อเมื่อมันมีการเข้าพวกมันมีการ sanction ทางเศรษฐกิจมันมีมาตรการคว่ำบาตรอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
มันโยงใยเป็นก้อนนะอันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะอันที่สอง
อืม
เราจะต้องทำให้เข้าใจกันก่อนว่า วิกฤตเนี่ย มันมีทั้งที่เกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาไม่นานนัก
สั้นๆนะคะ
สั้น บางวิกฤตเนี่ยอาจจะลากยาว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในการจะมีชีวิตหรือเอาตัวให้รอดจากภาวะวิกฤต มันก็ต้อง มันก็ต้องสอดคล้องกับระยะเวลาที่มันเกิดวิกฤต
ค่ะ
แล้วมันก็ต้องสอดคล้องกับ การแก้ไขปัญหาของคนที่จะต้องแก้ปัญหาว่าเขาทำได้เร็วช้าแค่ไหน
อืม
แล้วเขามีทุนมีปัจจัยที่จะแก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามองแบบนี้ปั๊บเนี่ย ผมคิดว่าถ้าถามผม เวลาได้รับผลกระทบ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจการเงิน
ค่ะ
มันจะมีความชัดเจน เป็นรูปธรรม ออกมาในแง่ของ เอ่อ ปิดกิจการโรงงาน ขาดรายได้ เอ่อหรือไม่ก็สินทรัพย์ที่มีอยู่ลดค่าไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะบริษัทธุรกิจที่มีหนี้สินเยอะอาจจะต้องปิดกิจการปิดกิจการก็กระทบกับคนทำงานกระทบกับคนทำงานก็กระทบกับรายได้กระทบกับรายได้ก็ต้องกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่แล้วถ้าเกิดมันรวมกันเป็นก้อนเยอะๆมันก็ต้องเรียกร้องให้คนเข้ามาแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ถูกไหมมันก็จะกลายเป็นวิกฤต
อันนี้มันเป็นภาพสะท้อน
การเมืองสอดคล้องไป
อืม
แต่ว่าสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย <coughs> มันไม่ใช่แค่วิกฤตเศรษฐกิจมันไม่ใช่แค่วิกฤตการเมือง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องเฉพาะขึ้นมาอีก คือวิกฤตสาธารณสุข
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่ทำให้โรงพยาบาลไม่มีที่จะรักษาคนยาไม่พอคนติดเชื้อกันเยอะแล้วก็จะต้องมีคนล้มตายมีคนบาดเจ็บมีคนจะต้องเยียวยากัน
ค่ะ
ขนาดที่เราเจอมาสองปีกว่าเนี่ยเฉพาะค่าดูแล รักษาพยาบาลฉีดวัคซีน เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยเราต้องใช้เงินซึ่งก็ต้องไปกู้มาเนี่ยนะรัฐบาลต้องไปกู้มาเนี่ย ตัวเลขที่ผมได้เบื้องต้นเนี่ย สองปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณแสนห้าหมื่นล้านบาทอันนี้เฉพาะที่รัฐบาลจ่ายนะเรายังไม่นึกเรายังไม่พูดถึงว่าแต่ละคนจ่ายเองอีกต่างหากนะแล้วแต่ละคนที่ได้รับผลกระทบบริษัทกิจการปิดไม่ต้องมีงานทำหรือว่าจ่ายเงินเดือนให้แค่ครึ่งเดียวหรือให้เลิกงานจบงานไปเลยแล้วไม่มีค่าชดเชยอะไรด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ แตกต่างจากช่วงที่ผ่านมานะ
เพราะว่าทางด้านวิกฤตสาธารณสุขที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ อาจารย์ก็เคยบอกแล้วว่า โอ้ ประมาณร้อยปีนะมันถึงจะเกิดน่ะ
คือถ้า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 จะรุนแรงในสเกลขนาดนี้เนี่ยนะคือเราถ้าถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึงความเสียหายหรือว่าการระบาดใหญ่เนี่ยเราก็ต้องเทียบกับการระบาดไข้หวัดใหญ่สเปนเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วก็บาดเจ็บล้มตายกันเยอะ
ค่ะ
นะทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาต่อเนื่องแล้วมันเชื่อมต่อไปถึง
อืม
จริงๆที่มันเป็นความรุนแรงจริงๆนะอย่างวิกฤตการเมืองที่มันกลายเป็นสงครามสองครั้งใหญ่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสงครามสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองนี่เรายังดีนะ เรามีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจปัญหาวิกฤตการเมือง ปัญหาวิกฤตสาธารณสุข เรายังไม่มีปัญหาวิกฤตสงครามนะยังไม่ได้เพิ่มเข้ามาแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราดูที่เกิดขึ้นที่ยูเครนหึ่มๆกันระหว่างนาโต้กับรัสเซีย
ค่ะ อ่ะ ตอนนี้เรายังไม่มีเหรอคะ เออ
เราก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
เอาละถ้าถ้าถ้าเราชัดเจนอย่างนี้ นะคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราวิกฤตหรือยังอ่า
อืม
นะเอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าดูจากตัวเลข ผมก็เป็นห่วง
ค่ะ
อย่างเรื่องเศรษฐกิจติดลบประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ด หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในปี หกสาม แล้วก็
มาเป็นบวกในปีหกสี่
มาเป็นบวกแค่หนึ่งจุดหก ประมาณในปี หกสี่แล้วปีนี้
ก็ถือว่าติดลบห้าอีก
เอ่อปีนี้ติดลบเอ่อปีนี้อาจจะบวกประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า ผมเป็นห่วงว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะแต่เมื่อจำเนียนการผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ย สถานการณ์ทางด้านวิกฤตสาธารณสุขน่าจะคลี่คลายนะ
อืม
เอ่อแม้ว่าจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเนี่ยแต่ผมคิดว่า เรายังไม่ถึงกับ จะไปสรุป ว่ามันเป็นวิกฤต